โอ้โห ถึงกับอยู่กันไม่เป็นสุขเลยนะครับสำหรับฮุนเซนนะพอหลังจากที่มีการประท้วงให้ยกเลิกโครงการ CLV จากคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ หลายๆประเทศเนี่ยล่าสุดแกก็ได้ออกมาเตือนประชาชนในประเทศด้วยนะครับว่าห้ามออกมาประท้วงแบบนี้เด็ดขาด เพราะอาจจะนำไปสู่การนองเลือดก็เป็นได้ นี่เขาออกมาขู่ประชาชนตั้งแต่เนิ่นๆเลยเหรอครับเนี่ยก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนโดยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเนี่ยกำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับคนเขมรที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยได้มีการออกมาประท้วงกันเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ประเทศญี่ปุ่นแคนาดาออสเตรเลียหรือว่าฝรั่งเศส ก็มีการประท้วงจากคนกัมพูชาที่ได้เดินทางออกมาทำงานที่นั่นแล้วก็มีการตั้งรกรากกันไปอยู่ที่นั่นนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยที่ออกมาประท้วงกันแบบไม่ได้นัดหมายหลักๆก็เป็นเพราะต้องการที่จะให้ประเทศที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นส่งจดหมายไปคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องที่กัมพูชากำลังจะยก4จังหวัดให้กับเวียดนามนั้นไปดูแลซึ่งนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแต่ละประเทศที่ถูกคนกัมพูชาออกมาประท้วงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นพวกนี้เขาจะทำตามหรือเปล่านะครับเพราะหลักๆมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลพวกเขาอะนะแต่การประท้วงแบบนี้เท่าที่นาหาข้อมูลเขาบอกว่ามันจะมีการประท้วงเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับจะทำจนกว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะยกเลิกแผนการนี้ซะแต่เชื่อเถอะยังไงก็ไม่น่าจะล้มเลิกนะครับเพราะมีการเซ็นสัญญากันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนกัมพูชาในประเทศเองก็ออกมาแสดงความชื่นชมคนเขมรที่อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะครับที่ยังมีการออกมาช่วยเหลือพวกเขาเพราะคนเขมรภายในประเทศไม่น่าจะมีโอกาสที่จะออกมาประท้วงอะไรแบบนี้ได้เพราะถ้าหากแหลมหน้าออกมาเนี่ยรับรองว่าจะต้องโดนจับขังคุกในทันทีข้อหาไม่เชื่อฟังรัฐบาล เพราะก่อนหน้านี้นะครับนายฮุนเซนเคยมีการออกมาบอกเอาไว้แล้วครั้งหนึ่งว่า ถ้าหากมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ไม่เห็นด้วยกับทางรัฐบาลคนผู้นั้นจะต้องถูกจับเข้าสังเตในทันทีซึ่งหลังจากที่คนเขมรจากต่างประเทศได้ออกมาประท้วงกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับล่าสุดสงสัยเรื่องมันจะใหญ่กว่าที่คิดนะครับเพราะทางฮุนเซนเองเนี่ยถึงกับต้องมีการโฟนอินออกมาในทันทีโดยเขามีการอัดคลิปเสียงของตัวเองแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวของเขาโดยสิ่งที่เขาได้บอกลงไปในโลกโซเชียลเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องที่มีคนกัมพูชาในต่างประเทศเนี่ยออกมาประท้วงกันเยอะแยะเต็มไปหมดนั่นแหละเขาบอกประมาณว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปจัดการอะไรกับคนเขมรที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศได้ แต่ถ้าหากเป็นคนเขมรภายในประเทศขอสั่งว่าห้ามออกมาประท้วงอะไรแบบนี้เด็ดขาดเพราะการทำแบบนี้มันจะเป็นการนำไปสู่การนองเลือดเกิดขึ้นก็ได้แล้วเขาก็บอกด้วยว่าการออกมาประท้วงแบบนี้มันเป็นการกระทำที่ผิดมันเป็นพวกกบฏที่จะล้มล้างรัฐบาลแล้วก็ชอบบิดเบือนความจริง การร่วมมือของทั้ง3ประเทศเพื่อที่จะพัฒนาเขตสามเหลี่ยมเศรษฐกิจในครั้งนี้มีการประชุมแล้วและเห็นตรงกันจากทั้ง3ประเทศเป็นที่เรียบร้อยและเขาจะไม่มีการถอยในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด นายฮุนเซนเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับสรุปคือนายฮุนเซนก็ออกมาเตือนประชาชนในประเทศนั่นแหละว่าอย่าลิออกมาประท้วงอะไรกันแบบนี้โดยเด็ดขาดไม่งั้นจะโดนจับเข้าคุกหรืออาจจะหนักกว่านั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับ แน่นอนหลังจากที่มีการอาเสียงออกมาแบบนี้ของนายฮุนเซนมันก็เป็นเหมือนกับการยึดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนยังไงก็ไม่ทราบนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยประเทศที่เจริญแล้วเขาจะอนุญาตให้คนประท้วงกันได้นะแต่ต้องประท้วงกันแบบสันตินะครับแต่นี่กลับมีการสั่งว่าห้ามออกมาประท้วงกันโดยเด็ดขาดแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยชัวร์ๆอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มีการออกมาโฟนอินของนายฮุนเซนในครั้งนี้มันก็ทำให้คนเขมรหลายต่อหลายคนเนี่ยได้ออกมาแห่แหนคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังความเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้รับคำสั่งจากนายฮุนเซนแล้วเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าชอบออกมาบอกว่าไม่ให้ประชาชนนั้นกังวลทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนแต่เวลาที่ประชาชนนั้นเห็นต่างจากตัวเองกลับหาว่าพวกเขานั้นเป็นฝ่ายค้านนี่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วการออกมาประท้วงแบบนี้มันไม่ใช่ภัยคุกคามแต่มันแสดงออกให้เห็นถึงความชัดเจนว่าประชาชนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำแล้วพวกเขาก็ไม่ไว้ใจรัฐบาลอีกต่อไปแล้วคุณทำแบบนี้คุณกำลังสร้างความเกลียดชังให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคุณควรที่จะถามความคิดเห็นของประชาชนบ้างก่อนที่จะคิดทำอะไรได้โปรดอย่าใช้ความรุนแรงกับผู้บริสุทธิ์พวกเขาเป็นแค่ประชาชนไม่มีอาวุธที่จะต่อต้านรัฐบาลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยประชาชนออกมาประท้วงก็หาว่าพวกเขาเป็นพวกกบฏ หาว่าพวกเขาเป็นพวกฝ่ายค้านประเทศเราเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่หรอ คุณเองไม่ใช่หรอที่กำลังจะมีโครงการมอบพื้นที่ของเราให้กับประเทศเพื่อนบ้านคุณเองไม่ใช่หรอที่กำลังจะสร้างความแตกแยกแต่คุณกลับบอกว่าประชาชนกำลังสร้างความแตกแยกประชาชนแค่เห็นต่างกับคุณและพวกเขาก็คิดว่าที่ดินเหล่านั้นมันเป็นที่ดินของบรรพบุรุษของเขมรพวกเราสามารถจัดการดูแลกันเองได้ทำไมคุณถึงไม่ฟังเสียงของประชาชนเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า25 ปีแล้วสินะที่ไม่เคยเกิดการประท้วงขึ้นมาเลยหลักๆก็เป็นเพราะคุณชอบใช้ข้ออ้างแบบนี้แหละที่จะไม่ให้ผู้คนออกมาประท้วงคุณชอบบอกว่าให้เชื่อใจรัฐบาลแต่คุณไม่สร้างความเชื่อใจให้กับประชาชนเลย ในตอนนี้ดูเหมือนกับไม่มีใครเชื่อใจคุณอีกต่อไปแล้วไม่มีใครที่จะต้องการเสียบ้านเกิดให้กับคนอื่นคนที่ไม่ต้องการเสียบ้านเกิดให้กับคนอื่นนี่ถือว่าเป็นกบฏเหรอฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผลซะจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับ35ออกในวันที่24กันยายน 1993 ระบุเอาไว้ว่าประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงที่จะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองทางเศรษฐกิจและทางสังคม นี่คือส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศ ข้อเสนอแนะของประชาชนรัฐบาลมีหน้าที่ที่จะตรวจสอบและแก้ไขอย่างละเอียด โดยองค์กรของทางรัฐ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าคุณจะเสียชีวิตในเร็วๆวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็แค่ยกเลิกโครงการ CLV ก็แค่นั้น ส่วนเรื่องอื่นประชาชนก็ไม่มีปัญหานี่ มันเป็นยุคใหม่ของการปกครองทุกคนก็รู้ แต่ที่ทุกคนไม่เข้าใจคือทำไมคุณต้องเอาเวียดนามเข้ามากดขี่คนในประเทศด้วยทำไมถึงไม่เข้าใจอะไรกันบ้างเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในตอนนี้ประชาชนจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการ CLV นี้ แต่ประชาชนก็ไม่กล้าที่จะออกมาประท้วงทำไมถึงไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐสักคนหนึ่งเลยล่ะที่จะเป็นตัวแทนของประชาชน จะได้ไม่ต้องมีการออกมาประท้วงเกิดขึ้น ไม่มีใครหรอกนะที่อยากจะออกมาประท้วง แต่ถ้าหากมันจำเป็น มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะไม่มีใครที่จะทำเพื่อประชาชนเลยสักคน ก็ความคิดเห็นของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเดือดปุดๆเลยนะ และแต่ละคอมเมนต์เนี่ยก็ค่อนข้างจะยาว ซึ่งคอมเมนต์ทั้ง 100% เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ คือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ฮุนเซนนั้นได้พูดออกมาแล้วก็สั่งเอาไว้ คือเรื่องการประท้วงเนี่ยบางคนก็คิดว่ามันก็เป็นสิทธิ์ขั้นต้นของประชาชนทุกคนที่จะออกมาประท้วงได้ แล้วไอ้การที่เรารักชาติแล้วต้องการที่จะรักษาพื้นที่ดินของเราเอาไว้เนี่ยมันเป็นการกบฏตรงไหน คือดูเหมือนกับฮุนเซนจะพยายามทำให้ทุกคนที่เห็นต่างกับเขาเนี่ยเป็นพวกฝ่ายค้านหรือว่าเป็นกบฏไปซะหมดนะครับ ซึ่งเอาตรงๆมันก็เป็นมุกเดิมๆของประเทศที่ถูกปกครองมาโดยตระกูลตระกูลเดียวมาอย่างยาวนาน จะเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ละทีเนี่ยมันก็คงจะต้องใช้เวลากันพอสมควรเลยนะ ก็ต้องคอยดูกันไปกันละกันนะครับว่าในหลังจากนี้เนี่ยกัมพูชาพวกเขาจะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้กันยังไง ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันละกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยก็แล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ